สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรี by TP คนรักดีนะครับ เป็นช่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์สวยๆ วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนทุเรียน ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ มีทั้งหมด 22 ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ เป็นสวนทุเรียนอายุ 6 ปีถึง 15 ปีนะครับ มีต้นทุเรียนทั้งหมดประมาณ 450 ต้น ปีนี้เก็บผลผลิตเก็บทุเรียนขายต่อได้เลยนะครับ ต้นทุเรียนตอนนี้ก็ให้ผลผลิตออกลูกดกๆเลยนะครับ ทางท่านเจ้าของสวนบริหารจัดการดูแลสวนได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามโล่งเตียน ต้นทุเรียนแต่ละต้นก็สวยๆงามๆสมบูรณ์ทุกต้นเลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟติดตั้งไว้ครบวงจร ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรลดต้นทุเรียนนะครับ ก็มีแหล่งน้ำที่ใช้อยู่2แห่ง แหล่งน้ำแหล่งที่1ก็เป็นบ่อน้ำที่ขุดไว้ภายในสวนแบบโบราณทรงกลมๆคือบ่อนี้นะครับ ลึกประมาณ 10 เมตร น้ำดีมีตาน้ำ น้ำสวยมากนะครับ เป็นน้ำออกสีฟ้าๆและมีบ่อบาดาลอีก2บ่อ น้ำดีมีตาน้ำ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันนะครับ และส่วนแหล่งน้ำแหล่งที่2ก็เป็นท่อน้ำดิบที่ต่อมาจากคลองส่งน้ำวังตะโนด เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทางท่านเจ้าของใช้น้ำเพียงบ่อน้ำและบาดาลที่ขุดไว้ภายในสวนเท่านั้นเองนะครับ ที่ต่อท่อไว้ก็เพื่อสำรองไว้เฉยๆนะครับ และส่วนภายในสวนมีบ้านพักคนงานหนึ่งหลัง เป็นบ้านปูนชั้นเดียว เป็นบ้านพร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ และมีโรงทุเรียนขนาดใหญ่อีกหนึ่งหลัง ไว้สำหรับเก็บทุเรียน เก็บอุปกรณ์การเกษตร และจอดรถนะครับ ราคาขายไร่ละ 1,500,000 บาท ส่วนเรื่องราคาก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ลงจากถนนลาดยางเข้ามาเป็นถนนหินคลุกประมาณ 200 เมตร ก็ถึงสวนทุเรียนของเราแล้วนะครับ เป็นถนนหินคลุกที่ดี แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ 6 กิโลนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ตลาดร้านค้า และโรงพยาบาลท่าใหม่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถาม ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ